สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณ Kru Por นะคะ วันนี้พบกับคำพื้นฐานคำที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ ค่ะ ไปดูกันเลย คำแรกค่ะ สินค้า สออิสิสินาสิน คออาคาคาไม้โทค้า สินค้า สินค้าหมายถึงสิ่งของที่เราซื้อขายกัน หรือว่าของซื้อของขายก็ได้นะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ สินค้าในร้านนี้มีให้เราเลือกมากมายหลากหลายชนิด สีกากี สออีสี กออากา กออีกี สีกากี สีกากีเป็นสีประเภทหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะสีน้ำตาลปนเหลือง หรือว่าเป็นสีสนิมเหล็กก็ได้นะคะ มีความใกล้เคียงกับสีแทน หรือสีของดินนะคะ เมื่อเปื้อนอะไรก็จะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ คุณครูสวมชุดสีกากีทุกวันจันทร์ สีขาว สออีสี ขออาขา ขาวอขาว สีขาว สีขาวเป็นสีชนิดหนึ่งเหมือนสำลี มีสีอย่างสำลีนะคะ ใช้แสดงถึงความสะอาด บริสุทธิ์ หรืออาจจะหมายถึงความบริสุทธิ์แห่งพระพุทธศาสนาก็ได้นะคะ แม่ทาสีบ้าน สีขาว สีเขียว สออีสี ขอเอียเขีย เขียวอเขียว สีเขียว สีเขียวเป็นสีที่มีสีอย่างสีใบไม้สดนะคะ โรงเรียนของฉันทารั้วสีเขียว สีดำ สออีสี ดออำดำ สีดำ สีดำเป็นสีที่สื่อถึงความรู้สึกลึกลับนะคะ แม่ของฉันชอบสวมเสื้อสีดำ สีแดง สออีสี ดอแอแด แดงอแดง สีแดง สีแดงหมายถึงเลือด หรือการยอมพลีเพื่อธำรงรักษาชาติและศาสนานะคะ ธงชาติไทยมีสีแดง เป็นองค์ประกอบ สีน้ำเงิน สออีสี นออำนำ นำไม้โทน้ำ งอเอเงอ เงอนอเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นสีส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์นะคะ ธงชาติไทยมีสีน้ำเงินเป็นส่วนประกอบ เส้นชัย สอเอเส เสนอเสน เสนไม้โทเส้น ชออะชะชะยาชัย เส้นชัย เส้นชัยหมายถึงจุดที่ประสบความสำเร็จ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ นักเรียนวิ่งเข้าสู่เส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่ง เสาธง สอเอาเสาทอโอทะทะงอธง เสาธง เสาธงเป็นเสาที่ใช้ชักธงขึ้นสู่ยอดเสา อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เสาธง มีธงประจำชาติอยู่บนยอดเสา เสียใจ สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ เสียใจหมายถึงความรู้สึกที่ไม่สบายใจ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เด็กชายรู้สึกเสียใจ เมื่อไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เสื้อแขนยาว สอเอือเสือ เสือไม้โทเสื้อ ขอแอแข แขนอแขน ยออายา ยาวอยาว เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวถือเป็นเครื่องสวมกายทำด้วยผ้านะคะ มีแขนยาว อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ แม่ชอบสวมเสื้อแขนยาวเพื่อกันแดด เสื้อแขนสั้น สอเอือเสือ เสือไม้โทเสื้อ ขอแอแข แขนอแขน สออะสะสะนอสัน สันไม้โทสั้น เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนสั้นคือเครื่องสวมกายชนิดหนึ่งทำด้วยผ้า มีแขนสั้นนะคะ นักเรียนสวมเสื้อแขนสั้นไปโรงเรียน เสื้อนักเรียน สอเอือเสือ เสือไม้โทเสื้อ นออะนะนะกอนัก รอเอียเรีย เรียนอเรียน เสื้อนักเรียน เสื้อนักเรียนเป็นเครื่องสวมกายทำด้วยผ้า ตัดเป็นแบบตามชุดของนักเรียนของแต่ละโรงเรียนนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ เด็กหญิงและเด็กชายสวมเสื้อนักเรียนเพื่อไปเรียนหนังสือ เสื้อผ้า สอเอือเสือ เสือไม้โทเสื้อ ผออาผา ผาไม้โทผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้าเป็นเครื่องสวมกาย ทำด้วยผ้านะคะ มีหลากหลายประเภท อย่างเช่นที่เห็นในภาพนี้ค่ะ แม่มีเสื้อผ้า อยู่เต็มตู้เสื้อผ้า แสงแดด สอแอแส แสงงอแสง ดอแอแด แดดอแดด แสงแดด แสงแดด หมายถึงแสงอาทิตย์ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ส่องแสงแดดมาโดนคนทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย หกล้ม หอโอหกหกกอหกลอโอโละโละมอลม ลมไม้โทล้ม หกล้ม หกล้ม คือการล้มลง ทรุดตัวลง เพราะเสียการทรงตัว ภาพนี้ค่ะ เขาสะดุดก้อนหินหกล้ม ทำให้เครื่องดื่มหกออกมา หน่อไม้ หอนออหนอ หน่อไม้เอกหน่อ มอไอไม้ไม้ไม้โทไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ หมายถึง หน่อของต้นไผ่ แม่ชอบกินแกงหน่อไม้ หนังสือ หอนออะ หนะหนะงอหนัง สออือสือ หนังสือ หนังสือ หมายถึง เครื่องหมายใช้ขีดเขียนแทนเสียงหรือคำพูด อย่างเช่นภาพนี้ค่ะ เขามีหนังสือหลายเล่มอยู่บนชั้น หน้ากาก หอนออาหนาหนาไม้โทหน้า กออากากากอกาก หน้ากาก หน้ากาก คือ เครื่องบังใบหน้าทั้งหมดหรือบางส่วนนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ พวกเราสวมหน้ากากเพื่อป้องกันโรคทางเดินหายใจ หน้าต่าง หอนออาหนาหนาไม้โทหน้า ตออาตาตางอตางตางไม้เอกต่าง หน้าต่าง หน้าต่าง หมายถึงช่องที่เปิดปิดได้เพื่อรับแสงสว่างอากาศและลมนะคะ เขาได้ยินเสียงจิ้งหรีดส่งเสียงร้องเข้ามาทางหน้าต่าง กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณ Kru Por ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ